แฟนนอกใจแฟนมีมือที่3แต่เขายังอยู่กับเราไม่กล้าที่จะประกาศตัวกับมือที่3คุณรู้ไหมว่ามันมีเหตุผลอะไรบ้างนะคะวันนี้เกรซยกตัวอย่างให้พวกเราแค่3ข้อก่อนนะแต่จริงๆมันมีปัจจัยเยอะแยะมากมายนะคะมาดูกันข้อที่1เลยนะคะเขาไม่กล้าชัดเจนกับมือที่3เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์นะครูเกรซบอกให้ว่าการที่เขาจะ move จากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งนะคะส่วนใหญ่แล้วเขามองเรื่องความคุ้มหรือไม่คุ้มเนาะคุ้มในที่นี้หมายถึงว่า ที่อยู่อาศัยเขาดีขึ้นไหมหน้าที่การงานเขาดีขึ้นไหมสังคมมองว่าเขาโอเคขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่จะไปชัดเจนกับคนคนนั้น ถ้าเกิดเขายังไม่ชัดเจนก็ให้รู้ไว้เลยว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เขายังรู้สึกไม่ complete ไม่โอเคเพราะฉะนั้นนะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เขายังไม่กล้าชัดเจนกับฝั่งนู้นอันที่2เลยก็คือครูรู้สึกว่าที่ครู private coaching มานะการที่เขาไม่กล้าไปชัดเจนกับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะคือเขายังสงสารเรายังมีความผูกพันนะคะคนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันมานานเนี่ยมันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามันผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากนะคะแล้วบทจะไปอ่ะบางทีมันรู้สึกผิดเนาะเขาก็จะมีความสงสารเราเก็ตไหมคะซึ่งอันเนี้ยครูจะบอกให้นะว่าดีนะคะดีสำหรับคนที่อยากจะดึงแฟนกลับมามันก็สามารถทำได้เพราะว่าตรงนี้ก็คือจุดจุดหนึ่งที่เราสามารถใช้เป็นเครื่องมือนะในการดึงคนรักของเรากลับมานะคะแต่ถ้าเกิดเขาไม่สงสารเลยอ่ะอันนั้นอ่ะอันนี้ก็แบบเป็นงานใหญ่ <laughs> โอเคไหมอ่ะต่อมาอันที่3นะที่เขายังไม่บอกเลิกคุณสักทีนะคะก็คือเขาเสียดายสิ่งที่สร้างกันมานั่นเอง สิ่งที่สร้างกันมาเนี่ยมันอาจจะเป็นทรัพย์สินนะคะที่เรามีร่วมกันไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถที่ดินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เอ่ยอะไรเอ่ยเงินสด <laughs> นะคะคือแล้วก็เรื่องของเวลาด้วยอะบางคนเสียดายเวลาเนาะก็เป็นไปได้นะคะเนี่ยเขามีความเสียดายตรงนี้อยู่นะคะก็มันเป็นมนุษย์ค่ะนึกออกไหม เพราะฉะนั้นนะที่ครูเกรซพูดมากับพวกเราทั้ง3ข้อนะคะ มันเป็นสิ่งที่ สามารถบอกได้ว่าเขายังไม่กล้าไปถ้าเกิดเขายังไม่กล้าไปแบบนี้นะโอกาสที่คุณจะดึงเขากลับมาแบบทั้งหัวใจอ่ะคุณทำได้นะแต่ว่าเราจะต้องมีความรู้ที่มันใช่ก่อนมีความรู้ที่มันถูกก่อนว่าการที่เราจะดึงหัวใจคนรักของเรากลับมาให้เขากลับมาที่เรา 100% นะคะแล้วค่อยๆห่างออกจากมือที่3ไปเองอ่ะต้องทำยังไงบ้างครูเกรซบอกเลยนะว่าวิธีการที่เราใช้กันแบบไปตามไปติด GPS ตามนะคะหรือไปโวยวายกับมือที่3อะไรอย่างเงี้ยหรือไปทำให้เขาอับอายขายหน้าวิธีการแบบนั้นนะมันยิ่งทำให้เราพังกันเร็วขึ้นนะคะมันไม่มีทางหรอกที่มันจะ work ต่อให้บางทีเราคิดว่าเฮ้ยมันสะใจมันต้องเจออย่างนี้อย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะพอใจของเขาพังพอใจของคุณพังด้วยการที่โวยวายอาละวาดเนาะยังไงมันก็เกิดรอยร้าวแล้วไง แก้วที่มันร้าวแบบร้าวแบบร้าวแบบดับสลายอะ มันโอกาสกลับมายากนะแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่อาละวาดเรายังไม่โวยวายเราใช้สตินะคะในการใช้เครื่องมือที่ถูกต้องแล้วดึงหัวใจแฟนเขาดึงหัวใจแฟนของเรากลับมาเนี่ยครูคิดว่าวิธีนี้ work กว่าแล้วเราไม่ต้องแบบว่าลงแรงเยอะไงแล้วเราไม่ต้องแบบเป็นฝ่ายที่ดูแย่ในสายตาเขาด้วยเป็นนางฟ้าเข้าใจไหม <laughs> แต่มันต้องมีวิธีการที่ถูกต้องซึ่งครูเกสสอนไว้ในคอร์สรักไม่หมดอายุนะคะและอยู่ในอีบุ๊กสั่งจิตไม่ให้แฟนนอกใจเนาะซึ่ง2อันนี้คุณสามารถเรียนเป็นแพ็คคู่ได้นะคะรักไม่หมดอายุนี่จะเป็นคอร์สออนไลน์เราสามารถเข้ามาฟังคลิปสอนที่ครูเกสสอนไว้ได้เลยนะคะอันนี้คือเราไปฟังย้อนหลังได้ตลอดชีพนะ รักไม่หมดอายุเนี่ยสอนให้คุณรู้ว่าการสื่อสารกับคู่รักในแบบฉบับที่ทำให้มันสามัคคีกันนะคะคุณจะต้องพูดอะไรคุณจะต้องทำอะไรคุณจะต้องใช้วิธีการสื่อสารกับเขาแบบไหนช่วงเวลาไหนที่เหมาะกับการพูดนะคะอะไรแบบเนี้ยหลายคนไปพูดผิดจังหวะผิดเวลามันก็เลยทำให้พังมากขึ้นไปอีกเอาง่ายๆว่าเวลาที่มนุษย์กำลังเครียดเนี่ยเราอย่าไปพูดเรื่องที่แบบเขาเรียกว่า อะไรแบบเนี้ยที่แบบเป็นการเขาเรียกว่าโปรแกรมจิตนะสั่งให้เขามารักเราสั่งให้เขามาดีกับเรานั้นไม่ใช่เวลาที่มันถูกต้องเวลาที่กำลังขับรถอย่างเงี้ยเครียดถูกไหมเวลาที่กำลังแบบคิดเรื่องงานวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ยเครียดคือเวลาเครียดๆอ่ะเราไม่ควรที่จะไปพูดอะไรเยอะต้องทำให้มันเป็นพื้นที่แห่งความสบายใจมากกว่านะคะในคอร์สรักไม่หมดอายุนะสอนเรื่องการสื่อสารสอนเรื่องการพูดคุยนะคะพูดยังไงให้แฟนเขารู้สึกว่าเราคือคนที่ใช่จริงๆไม่ใช่มือที่3เนาะแล้วในอีบุ๊กสั่งจิตไม่ให้แฟนนอกใจอันนี้ก็เป็นการ สอนให้พวกเรารู้ว่าการพูดโปรแกรมจิตแฟนนะคะให้เขารู้สึกไม่อยากนอกใจให้เขาอยากจะซื่อสัตย์กับเราเองโดยธรรมชาติอย่างเงี้ยต้องพูดยังไงใช้วิธีการแบบไหนเวลาไหนบ้างที่เราจะใช้วิธีการโปรแกรมจิตได้ครูเกคิดว่า2อันเนี้ยนะคุณเรียนร่วมกันได้เลยแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับคนของเราได้เลยเนาะคุณจำไว้อย่างหนึ่งนะว่าสมองมนุษย์มันคือสิ่งที่สามารถโปรแกรมใหม่ได้ วันนี้ความเชื่อของเขาที่มีต่อคุณนะอาจจะแย่มากแล้วนึกออกไหมคะอาจจะแบบ คือแบบพังอะนึกออกปะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดีเขาได้รับคำพูดที่ไม่ดีเขาได้รับอะไรที่มันแย่ๆไปฝังรากลึกอยู่ในสมองเขาแต่ มนุษย์เรามันสามารถ ป้อนโปรแกรมใหม่ได้ไงป้อนคำพูดใหม่ได้ป้อนความเชื่อใหม่ได้นะคะเขาจะค่อยๆกลับมาเป็นคนของเราอะเก็ตไหมแต่สิ่งนี้ต้องใช้การทำซ้ำนะ อย่างน้อยๆสักประมาณ21วันนะคะคุณจะค่อยๆเห็นผลไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วเขาเริ่มมาทางเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีข้อแม้ทำแล้วไม่ใช่ไปอาละวาดเขาอีกนะทำแล้วไม่ใช่แบบว่าไปบ่นไปว่าวิจารณ์เขาอีกไม่อย่างนั้นคุณก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่โอเคไหมซึ่งวิธีเนี้ยครูว่าครูรวบรวมมาจากงานจิตวิทยาจากหลายๆที่เลยนะคะเอามาให้พวกเรานำไปใช้กันเนาะ ราคาเต็มนะคะถ้าพวกเรารับเป็นแพ็คคู่นะคะจะอยู่ที่ 1,790 นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้แบบราคาโปรของครูเกรซนะครูเกรซให้โปรเลย คนที่แบบอยากได้แพ็คคู่อันนี้นะคะ เอาราคาไปเพียง 1,600 ถ้วน โอเคปะ 1,600 ถ้วนนะ แคปหน้าจอนี้ไปนะคะ แล้วก็ทักไปหาแอดมินที่โปรไฟล์หน้าช่องของครูเกรซจะมีวิธีการติดต่อแอดมินเพื่อสมัครเรียนออนไลน์ไว้ให้เลยนะคะ ก็ไปกดดูกันเนาะ หรือว่าไปที่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูเกรซทิ้งข้อความไว้ให้ อ่ะโอเค ไปเอาความรู้กันนะคะทุกคน ไปให้ถูกทางนะ ทำให้ถูกมันจะได้หัวใจแฟนของเรากลับมา